ช่อง YouTube เสวนาพาม่วนหนึ่งในช่องสื่อสารของเสวนาพอดีดอทเน็ตวันนี้เรามารีวิวร้านอาหารร้านดังเมืองบึงกาฬร้านหนึ่งนะครับ ผ่านมาหลายรอบมาหลายครั้งแต่วันนี้จะมาลองดูเพราะเมื่อวานนี้ท่านสส ต้อยนะครับท่านแนะนำว่าร้านนี้โอเคนะครับผู้ใหญ่ของเราครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อปอมินครับผมชื่อชื่อจริงครับชื่อเล่นชื่อปอครับ
ปอมินนะครับ ชื่อปอครับเฮียปอนี่ปอแก้วนี่ก็มาจากมาจากชื่อ
ปอนี่คือชื่อผมแก้วนี่คือพี่สาวครับ
ครับ พี่สาวนะครับนี่
พี่สาวครับ
นะครับนี่คือคุณใหญ่ของเราอีกสักครู่คงเห็นหน้าตานะครับความอร่อยเดี๋ยวจะเรียกว่ารีวิวให้ดูว่ารสชาติเรายังไงนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านนี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาหารอย่างแรกมาแล้วนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอวิทยาครับน้องเด่นนะครับก็มาแล้วครับ มาแล้วมาเรียกว่า พี่มาต้องมาหากันอืมนะครับวันนี้มีของดีมาฝากกันด้วยอีกสักครู่จะถ่ายรูปนะครับตอนนี้ยังไม่ถ่ายตอนนี้จะกินกันก่อน อันนี้คือ หัวปลาหม้อไฟหัวปลาเก๋านะครับเป็น ของขึ้นชื่อของทางร้าน ครัวปอแก้วนะครับ อีกอย่างทางไปคือลวกจิ้มปลาคัง อืม วันนี้เรามาที่ร้าน หัวปลาหม้อไฟบึงกาฬนะครับครัว ครัวปอแก้ว นะบรรยากาศ สบายๆนะครับ มีแต่รุ่นใหญ่ มากิน นะไม่มีวัยรุ่นเพราะร้านอาหาร นะครับครอบครัวนะครับ บรรยากาศทั่วไปเป็นไงครับ มานั่งทานไหม ดูครับปลาคังลวกชิ้นใหญ่ๆ ปกติจะบางเฉียบนะครับแต่ นี่ชิ้นใหญ่ขาวจูนพูน เอาเอามาอย่างไรดูเออครับอ่าแล้วตอนนี้ท่านนายอำเภอ กินไปแล้วคำหนึ่งคือเป็นอะไรเนาะวันนี้เออส่งอย่างสั่น
อร่อยอร่อยมากครับ
อะไรวะเดี๋ยวมันแหกแหกข้อดิแหกข้อน้ำจิ้มบ่
ผมหัวพี่
นะครับก็ดูนะครับชิ้นใหญ่มากครับชิ้นใหญ่มากน่ากินนะครับ
สดครับสดสดปลาหวานเนื้อปลาหวานนะครับ
อืม เนื้อ อืมโอ้
สด
วันนี้ได้ท่านนายอำเภอวิทยารีวิวนี่ดังแน่ ยอดไลค์ให้ระเบิดเถิดเทิงนะครับ